พระราชาแห่งจักรีวงศ์
สัจจะวาจานั้นเป็นรากฐานของการทำงาน หรือการดำรงชีวิตที่ดีที่งาม ที่มีความก้าวหน้า มีความสำเร็จ สัจจะเป็นการตั้งใจ ตั้งจิตใจ วาจาเป็นคำพูดออกมา แสดงถึงคำพูดนั้นต้องออกมาจากใจ คือเป็นการตั้งใจที่จะทำอะไรเพื่อความสำเร็จในงานนั้น พระบรมราโชวาทในโอกาสที่ผู้พิพากษาประจำกระทรวงยุติธรรม เฝ้าทูลละอองธุลีพระบาท ถวายสัตย์ปฏิญาณก่อนเข้ารับหน้าที่ สิบแปด มีนาคม สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า
พระองค์สถิตในใจประชา ทั่วแคว้นแดนไทยเหนือกลางอีสานใต้ดำรงสืบมา